นะครับกระทู้ถามเรื่องนโยบายและมาตรฐานการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ทางเทคโนโลยี ที่สร้างความเสียหายแก่ประชาชนในวงกว้างนะครับท่านธีรัจชัยพันธุมาศนะครับถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับด้วยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้มีหนังสือแจ้งว่า กระทู้ถามเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับท่านประเสริฐจันทรรวงทองเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เชิญท่านธีรชัยพันธุมาศถามท่านรัฐมนตรีเป็นคำถามแรกครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมธีรัจชัยพันธุมาศผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตหนองจอกมีนบุรีลาดกระบัง ขออนุญาตถามกระทู้ท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีได้กรุณามาตอบแทนนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับในเกี่ยวกับ ในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ประชาชนชาวไทยและประชาชนทั่วโลกกำลังประสบอยู่ นะครับ ในเรื่องของในส่วนแก๊งที่มาหลอกลวงทางเทคโนโลยีทางไซเบอร์ว่าการโทรหลอกลวง ให้รักและโอนเงินหลอกลวงทำงานหลอกให้กู้เงินนะลงทุนในระบบคอมพิวเตอร์ให้กดแอปแล้วก็ดูดเงิน นะครับ พนันออนไลน์ มีเยอะแยะไปหมดเลยครับ มูลค่าเนี่ยไม่น้อยกว่าปีละ ห้าหมื่น ล้านบาทในตั้งแต่ปี หกสี่ หกห้า มาถึงปัจจุบันก็ไม่น้อยกว่านั้น ในหลายประเทศเขามีระบบการป้องกันที่ค่อนข้างรัดกุม สำหรับประเทศไทยนั้น ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงดีอีก็เคยแถลงเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้บอกมาหลายเรื่องยกตัวอย่างเช่นจะต้องการแก้กฎหมายเร่งด่วนเพื่อช่วยผู้เสียหายป้องกันอาชญากรรมเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นการคืนเงินผู้เสียหายเพิ่มสิทธิ์ผู้เสียหายเพิ่มความรับผิดชอบการบริการเครือข่ายและสังคม นะครับหรือเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับการปราบปรามจับกุมอาชญากรรมก็บอกว่าได้ปราบปรามอาชญากรรมนะครับได้ลดลง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ และการปิดโซเชียลมีเดียอีกหลายกรณี รวมถึงการแก้ปัญหาบัญชีม้าลบบัญชีม้าทั้งบัญชีทางของ ออนไลน์และในส่วนของ บัญชีของฝากเงิน นะครับการแก้ไขซิมต่างๆลดซิมต่างๆนี่คือเป็นเป็นประเด็นที่ท่านรัฐมนตรีได้แถลงเมื่อดังกล่าวนะครับ ประชาชนได้ฟังครับ แต่สิ่งที่เราได้คิดกันคือว่าทำไมมันถึงไม่ได้ลดลงเท่าไหร่นักเลย ทุกวันนี้ยังมีการที่หลอกลวงอยู่เสมอคนแก่บางทีเงินเก็บทั้งสูงอายุนะครับ ก็ได้ถูกหลอกลวงไปหมดทั้งที่เก็บเงินมาทั้งที่ไม่โอน นะครับ หนุ่มสาวถูกหลอกให้โอนให้รักแล้วก็โอนเงิน นักธุรกิจก็ถูกหลอกนะครับเพื่อที่จะให้ลงทุนต่างๆแล้วก็เงินก็สูญเบิกไม่ได้ นี่คือ ความรับผิดชอบมันอยู่ตรงไหนและใครจะเป็นคนที่รับผิดชอบและใครจะป้องกัน ผมกล่าวถึงในส่วนของสองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งคือในตัวของระบบที่แก้ที่ต้นเหตุ ที่ท่านรัฐมนตรีได้แถลงต่อสื่อมวลชนนั้นมันแก้ที่ค่อนข้างจะเป็นปลายเหตุ นะครับไปติดตามลบบัญชีม้าบัญชี โทรศัพท์เนี่ย เกินกว่าร้อยเลขห้าถึงเก้าสิบเก้าเลขหมายนะไปตัดไม่มารายงานตัวก็ตัดนะครับเกินกว่าร้อยเลขหมายสองล้านกว่าทีก็ตัด มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเองแต่ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุเลยครับท่าน ผมเรียนอย่างนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือในส่วนต้นเซในส่วนที่ท่านไปบอกว่าจะดูในส่วนของบัญชีต่างๆนั้นเนี่ยท่านได้ตรวจสอบลงไหมครับไอ้บัญชีที่เหลือนะครับมันเป็นบัญชีตรวจสอบลึกลงไหมครับว่ามันมันใช่บัญชีของพวกที่อาชญากรรมหรือไม่ ผมอยู่กรรมาธิการศาลนะครับ องค์กรอิสระแล้วก็ในส่วนของ ในส่วนของรัฐวิสาหกิจได้ไปตรวจสอบตามชายแดนนะครับ ไปเห็น การโยงสายออกต่างประเทศไปเห็นการมีเบสนะครับโทรศัพท์เบสของอินเทอร์เน็ตส่งไปต่างประเทศระยะไกลถึงเท่าไหร่รู้ไหมครับสามสิบกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ติดในส่วนของตัว หวังผลประมาณแปดกิโลเมตรอาชญากรรมทั่วประเทศไทยรอบไม่ว่าเป็นพม่าเป็น กัมพูชานะครับเป็นมาเลเซียนะครับหรือลาวแถบนี้นะครับอยู่ตามตะเข็บชายแดน หกถึงแปด กิโลเมตรมากมาย แต่ถามว่าเราได้แก้ไขปัญหาอะไรไหมครับกับผู้ประกอบการในการให้บริการโทรศัพท์ต่างๆนั้นซึ่งได้กำไรจากการส่งไปแล้วเขาซื้อซิมเหล่านี้ไปใช้ต่างประเทศแล้วเหมือนกับซิมไทยแล้วมาหลอกลวงคนไทย ท่านได้มีมาตรการแก้ไขตรงนี้หรือไม่ ทราบว่าไปทำที่มุกดาหารนะครับที่ท่านแถลงไว้แล้ว แต่ก็แค่จุดเดียวเท่านั้นเองท่านทำทั่วประเทศไหมครับ ผมถามว่าท่านได้ทำทั่วประเทศหรือไม่ เพื่อระงับไม่ให้ส่งไป หกถึงแปด กิโล สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่ เจรจากับในส่วนของ ตัว ต่างต่างประเทศรัฐบาลต่างประเทศเพื่อจะปราบปรามร่วมกันปราบปรามเพราะเป็นอาชญากรรมร่วมกันในส่วนนี้ท่านได้ทำหรือไม่ ผมดูที่ท่านแถลงไม่มีตรงนี้เลย และจะแก้ปัญหาต้นแท้ต้นเหตุไม่ได้ถูกกระจัดขึ้นไปในส่วนนี้ คำถามแรก ผมถามท่านนะครับ ในส่วน การป้องกันการหลอกลวงจากต่างประเทศท่านได้มีมาตรการอะไรไหมครับที่ไปเจรจาต่างประเทศในการปราบปรามต้นเหตุก็คือ ตัวของ ตัวแหล่งอาชญากรรมนั้นไปไปปราบปรามทางเขตชายแดนหรือไม่ ท่านได้ให้บริษัทผู้ประกอบการเนี่ยรับผิดชอบร่วมกันหรือไม่ นะครับที่ส่งเบสออกไปส่งสายไปสามสิบกิโลเนี่ยให้เขามาเขาต้องรับผิดชอบอะไรหรือไม่ท่านไม่เคยคิดตรงนี้เลย ท่านผลักภาระให้ประชาชนรับผิดชอบเอง ไม่ว่าในส่วนอินเทอร์เน็ต เอาคำถามแรกตรงนี้ก่อนนะครับขอให้ท่านถามตรงนี้ก่อนครับเชิญครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีตอบคำถามแรกครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้รับมอบหมายจากท่านนายก ให้มาตอบกระทู้โดยท่านธีรชัย พันธุมาศนะครับท่านกรุณามีความห่วงใยและให้เกียรติถามมา จริงๆแล้วภารกิจของกระทรวง ดี อี นั้นมีภารกิจหลายอย่างไม่ได้เป็นการแก้ที่ปลายเหตุอย่างเดียว นะครับเราได้ดำเนินการแก้ตั้งแต่ต้นเหตุจนถึงปลายเหตุ นะครับผมเองต้องเรียนว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยในเบื้องต้นนี่เราได้มีการตั้งศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ซึ่งเป็น ศูนย์ One Stop Service ไว้บริการในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนแต่อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าขณะนี้ ค่าของความเสียหายได้ลดลงอย่างมีนัยยะแต่ตัวเลขยังไม่เป็นที่พอใจนะครับเนื่องจากว่า ยังมีค่าความเสียหายอยู่ ผมขออนุญาตได้ตอบนะครับในประเด็นที่ที่ท่านได้กล่าวถึงนะครับว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ย ได้ทำอะไรไปบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บัญชีม้าซิมม้า และก็เรื่องการปราบปรามเสาโทรคมนาคมที่ปรากฏตามแนวชายแดนต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องการประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้าน นะครับผมขออนุญาต เอาเรื่องแรกขอสั้นๆนะครับก็คือเรื่องของการเร่งรัดในการปราบปรามนะครับ ต้องเรียนว่า มาตรการในการแก้ไขปัญหาเรื่องซิมม้าเนี่ย และซิมที่ผูกกับโมบายแบงกิ้ง ตัวเลขล่าสุดนะครับณวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมานี่เราได้ เราได้ระงับเลขหมายไป แปดหมื่น เลขหมาย มีเลขหมายที่มา แสดงตนแค่สี่ร้อยสิบแปดเลขหมาย นอกนั้นเราระงับการใช้ แปดหมื่น เลขหมายนะครับ ส่วนในเรื่องของการ การถือครองซิมที่มีตั้งแต่หนึ่งร้อยหนึ่งซิมขึ้นไป นะครับ ตัวเลขล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย จากห้าล้านเลขหมายตัวเลขกลมๆนะครับมายืนยันตัวตนสี่ล้านเลขหมายอีกหนึ่งล้านเลขหมายนี่เราระงับการใช้นะครับ ส่วน ผู้ที่ถือครองซิมหกถึงหนึ่งร้อยเลขหมาย นะครับ ซึ่งมีทั้งสิ้นประมาณ สามล้านเก้าแสนแปดหมื่น เลขหมายเนี่ย มายืนยันตัวตนเพียงสองล้านหนึ่งที่เหลือหนึ่งล้านแปดนี่ไม่มายืนยันตัวตนแล้วก็เราได้ระงับการใช้นะครับ ส่วนมาตรการเรื่องเสาโทรคมนาคมสายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ต้องเรียนว่าเราได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ ขณะนี้ เรื่องเสาสัญญาณนี่เราได้กสทช.เนี่ยผมได้ประสานงานกับกสทช.ให้มีการตรวจสอบ บริเวณแนวชายแดนตลอดนะครับและได้กำหนดพื้นที่เป้าหมายที่เป็นจุดเสี่ยง ในการที่จะเกิดการลักลอบในเรื่องของการ ติดตั้งเสาสัญญาณการวางสายที่ผิดกฎหมายการส่งสัญญาณ อินเทอร์เน็ตที่ ผิดกฎหมายไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Starlink เรื่องของการลักลอบต่างๆนะครับ ต้องเรียนว่าที่ผ่านมามีการจับกุมไปพอสมควร ล่าสุดกสทช.ได้ทำ เอ็ม โอ ยู อยู่ระหว่างการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในการตรวจ ลาดตระเวนแนวชายแดน ทุกแห่งที่มีสงสัยนะครับอย่างเช่นจังหวัด จังหวัดเชียงราย จังหวัดระนองจังหวัดจันทบุรีจังหวัดสระแก้ว แล้วก็ได้เพิ่ม จุดที่น่าสงสัยนะครับในจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์จังหวัดตากอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนประเด็นที่ท่านให้ข้อสนใจนะครับผมต้องขอขอบคุณอย่างยิ่ง ในเรื่องของการที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ได้ไปตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่ต่างประเทศ ขณะนี้เราได้ทำงานในเชิงลึก ร่วมกับประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา ลาว ลาวนี่ไปวันก่อนก็ได้มีการท่านนายกรัฐมนตรีมีโอกาสเดินทางไปเยือนที่ประเทศลาววันก่อนก็มีการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ทางฝ่ายไทยเองก็ได้ทำงานร่วมกับฝ่ายลาวกัมพูชามาเลเซีย แล้วก็ฝ่ายพม่า อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันแล้วก็ เราให้ความสำคัญเกี่ยวกับการปราบปราม ในเรื่องนี้ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ได้ดำเนินการอยู่นะครับ ก็ขอบคุณในความห่วงใยของท่านธีรชัยและก็เพื่อนสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรทุกๆท่านนะครับผมรู้ว่าปัญหานี้ยังมีอยู่นะครับจริงๆตัวเลขที่เกิดขึ้นนี้เรายังไม่พอใจ แต่ถือว่าเป็นภารกิจที่ ทุกฝ่ายจะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาต่อไปครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีต่อไปคำถามที่สองครับเชิญครับท่านธีรชัย
ท่านประธานที่เคารพครับผมธีรชัยพันธุมาศนะครับสสหนองจอกมีนบุรีลาดกระบัง ท่าน รัฐมนตรีด้วยความเคารพนะครับ ก็คือท่านอาจจะยังไม่ตอบผมถึงผมถามถึงในเรื่องของความรับผิดชอบของบริษัทผู้ให้บริการที่ส่งสัญญาณไปต่างประเทศสามสิบกิโล เขามีความรับผิดชอบร่วมยังไงที่ปล่อยได้กำไรแต่ปล่อยตรงนี้ไปท่านอันนี้ท่านไม่ได้ตอบผมนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือมาตรการในการร่วมมือในการปราบจริงจัง ท่านก็ไม่ได้ตอบแต่อาจจะคลาดเคลื่อนหน่อยแต่เดี๋ยวท่านจะตอบใหม่ก็ไม่เป็นไรในส่วนตรงนี้นะครับเพราะว่าสำคัญอยู่ตรงนั้นนะครับไม่ใช่เรื่องของการลดซิมหรืออะไรผมถามถึงเรื่องการตรวจสอบลึกลงไป ว่า ในซิมที่มารายงานแล้วเนี่ยนะครับที่ไม่ได้ปิดไปเนี่ยนะครับ ได้เช็คดูไหมครับว่าเป็นของ ธุรกรรมที่หกถึงร้อยเนี่ยมันมีเท่าไหร่ ท่านไม่ได้ตอบตรงนี้นะครับได้ตรวจสอบละเอียดไหมนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ถัดมาอีกประเด็นหนึ่งนะครับนั่นคือในเรื่องของสถาบันทางการเงินหรือธนาคารนั่นเอง เราอาจจะเคยเห็นนะครับการกด แอปดูดเงินเข้าไปถูกดูดเงินไปเลย ความรับผิดชอบของธนาคาร ไม่เคยมีในนโยบายรัฐบาลที่ให้ธนาคารนั้นรับ มันตกอยู่กับพี่น้องประชาชนที่กดเงินไปแต่ฝ่ายเดียวบางทีถูกหลอกไม่รู้ก็กดไป เงินฝากของเราที่ไปอยู่ในธนาคารนะครับ มันควรจะเป็นความรับผิดชอบของธนาคารที่ประกอบวิชาชีพอาชีวะโดยเฉพาะ นะครับที่ต้องรักษาเงินและรู้ของการเคลื่อนไหวฝ่ายเดียวรู้ถึงเรื่องของ การมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์และโอนเงินหายไป แต่ทำไมถึงมาตรการของฝ่ายบริหารของธนาคารแห่งประเทศไทยของรัฐบาลไม่มีมาตรการที่ธนาคารรับผิดชอบโดยแท้ ถ้ารัฐบาลให้ธนาคารรับผิดชอบถ้าเกิดมีการโอนเงินออกไปจากประชาชนไม่ว่าด้วยวิธีใดเพราะอยู่ในความรับผิดชอบของธนาคารนะครับ เขาก็จะกำหนดมาตรการไม่ให้มีแอปดูดเงินป้องกันทุกอย่างการจะโอนก็มีวิธีการหน่วงเงินการเตือนนะครับการชะลอ การการเวลาวิธีที่ปกติผิดปกติขึ้นมา สิ่งเหล่านี้ ทางรัฐบาลไม่เคยมอบ หมายหรือให้เป็นภาระความรับผิดชอบของธนาคารเลยเพียงแต่มาดูของการตับการจับซิมมา ซิมมาก็ หายไปนะครับสิบนาทีก็หมดแล้วครับตามไม่ทัน หลายคนนะครับมีการศึกษาสูงก็สูญไป สามสิบสี่สิบ ล้านเป็นหนึ่งล้านบาทเป็นหลายล้านคนจนไม่ต้องพูดถึงครับเงินเก็บทั้งชีวิตก็หมดไปเลยนี่คือความรับผิดชอบของสถาบันการเงินและเกิดธนาคารท่านได้ทำหรือไม่ เอาล่ะผมมาดูนะครับ ในส่วนของประชาชนเคยมีการฟ้องคดีไปนะครับคดีที่ผมจะเรียนก็คือคดีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกสิบสองทับสามสิบสาม หกสองสามสามทับหกสี่ประธานโทษนะครับ ศาลได้ตัดสินไว้เลยว่า จำเลยผู้มีวิชาชีพเฉพาะ นะครับ นะกิจการอาชีวะเป็นผู้ควบคุมระบบมีความสามารถในการตรวจสอบหรือ ในการ เหนือกว่าคนปกติทั่วไปนะครับนะการทำรายการต่างๆนั้นมีมากมายนะครับรู้อยู่ฝ่ายเดียวนะครับแล้วก็มีหน้าที่ต้องหามาตรการในการที่จะป้องกันไม่ให้ถูก เงินนั้นถูกรับความเสียหาย ศาลตัดสินให้กับ ให้ธนาคารนั้นรับผิดชอบครึ่งหนึ่ง แต่ทำไมรัฐบาลไม่มีมาตรการอย่างนี้เลยครับต้องปล่อยให้คนไปฟ้องนั่นคืออำนาจตุลาการนะครับแต่ประชาชนต้องไปฟ้องธนาคารกว่าจะเสร็จก็ สี่ห้า ปีแล้วถึงจะได้มาเรื่องนี้ผมฝากว่าท่านมี นโยบายที่จะให้ธนาคารรับผิดชอบร่วมกับประชาชนได้หรือไม่ หรือถ้าไปกดแค่แอปเบิกเงินรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หรือไม่ ท่านมีวิธีการอะไรหรือไม่ที่จะแก้ไขส่วนนี้ครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีคำถามที่สองครับเชิญครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายประเสริฐ จันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมขอตอบ ข้อห่วงใยนะครับในเรื่องที่ท่านบอกจะไม่ได้ตอบเรื่องความรับผิดชอบ ที่จริงแล้วรัฐบาลได้ประกาศนโยบายที่สำคัญเรื่องหนึ่งนะครับว่า ให้สถาบันการเงินและโอเปอเรเตอร์หรือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับโทรคมนาคมนี่ มีส่วนในการร่วมรับผิดชอบกรณีเกิดความเสียหายที่เกิดขึ้น ท่านได้ยกตัวอย่างฎีกาที่ หกสองสามสาม สองห้าหกสี่ ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับที่หลังจากที่คำพิพากษาได้ออกมาว่า ให้ธนาคารชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายเพียงครึ่งเดียวของจำนวนเงินที่ถูกโอนไป เนื่องจากเห็นว่าทั้งสองฝ่ายมีส่วนรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น อันนี้ต้องเรียนว่าเป็นฎีกาตัวอย่างที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับในการที่ ธนาคารต้องมีส่วนในการรับผิดชอบในเรื่องนี้ครับผมเรียนว่า รัฐบาลมีนโยบายที่จะแก้ไขปรับปรุงกฎหมายฉบับนี้โดยขณะนี้ได้ยกร่าง ยกร่าง พระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์นะครับเป็นพระราชกำหนดซึ่งจะแก้ไขปรับปรุงฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดิม โดยมีการแก้ไขในมาตราสี่และมาตราห้านะครับโดยดึงให้ กำหนดเรื่องความรับผิดชอบของ สถาบันการเงินและบริษัทโทรคมนาคมนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่นะครับรัฐบาลไม่ได้เพิกเฉยหรือนิ่งนอนใจแต่ประการใด นะครับต้องขออนุญาตเรียนท่านสมาชิก ได้รับทราบผมขออนุญาตท่านประธานได้ขยายผลถึงมาตรการในการป้องกัน ที่ เราได้ทำงานร่วมกับสถาบันการเงินเพิ่มเติมนะครับ เรื่องแรกนะครับ เรื่องการห้ามส่งลิงก์นะครับสถาบันการเงิน หรือธนาคารเนี่ยงดส่งลิงก์ทุกประเภทผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมล หรือโซเชียลมีเดีย นะครับเรื่องการ จำกัดอุปกรณ์ mobile banking โดยอนุญาตให้ mobile banking มีได้เพียง หนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งบัญชีซึ่งเดิมนี่มีสามารถมีได้หลายบัญชี นะครับเรื่องการแจ้งเตือนผู้ใช้บริการทุกครั้งก่อนทำธุรกรรมทางการเงิน เรื่องการกำหนดวงเงิน ยกระดับความปลอดภัยนะครับก็คือว่า กรณีที่ ต้องการมีการโอนเงินในระดับที่ผิดปกติหรือมากเกินไปเนี่ย จะต้องมีการสอบถาม แล้วก็จะต้องมีการตรวจจับใบหน้าอีกครั้งหนึ่งตัวอย่างเช่นมีการโอนเงินเกิน ห้าหมื่น บาทเนี่ย อาจจะต้องมีการถามในระบบว่า จะต้องมีการสแกนใบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เรายังได้ประสานงานกับสำนักงานปปงในการตรวจสอบและได้ดูเส้นทางการเงินตลอดนะครับ ส่วนมาตรการในการดำเนินการและการจัดการกับบัญชีม้าของสถาบันการเงินภายใต้กำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้เรามีความเข้มงวดในการเปิดบัญชี บัญชีใดที่ปรากฏอยู่ในบัญชีที่เราเรียกว่า เอช อาร์ ศูนย์ สาม เนี่ยหรือบัญชีที่ต้องสงสัยในการกระทำความผิดเนี่ย วันนี้เนี่ยเราไม่ให้เปิดนะครับนั่นหมายถึงบุคคลนั้นจะไม่สามารถเปิดบัญชีอื่นๆได้อีก นะครับก็เป็นการระงับยับยั้งแล้วก็การเปิดนี้จะมีการเปิดที่ มาตรการที่เข้มข้นและเปิดยากขึ้นนะครับ เราได้ยกระดับการตรวจจับและติดตามบัญชีนะครับที่เรียกว่า ซี เอฟ อาร์ และพฤติกรรมโดยใช้ เอ ไอ ในการจับในเรื่องของพฤติกรรมการใช้เงิน แล้วก็แนวทางการดำเนินการของผู้ให้บริการการเงินที่มีความเสี่ยงสูง นะครับ ในเรื่องนี้เนี่ย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราได้รับการประสานงานจากกระทรวงการคลังอีกทางหนึ่งในเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้ ในเรื่องนี้นะครับ ก็ต้องเรียนว่า วันนี้เนี่ยที่ท่าน ถามมาตอนท้ายของคำถามที่หนึ่งและตอนต้นของคำถามที่สองเนี่ย เราได้ยกร่างพระราชกำหนดขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่ให้สำนักงานกฤษฎีกาได้ตรวจสอบ นะครับในเรื่องการมีส่วนในการรับผิดชอบ นะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ย จากการประชุมศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ซึ่งประชุมเป็นประจำตลอดเวลาเนี่ยเราได้เห็นพ้องต้องกันอย่างยิ่งว่า ต่อไปนี้เนี่ยการร้องทุกข์กล่าวโทษนี่จะต้องการดำเนินการอย่างเฉียบขาดแล้วก็สามารถ ที่จะดึงให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มามีส่วนรับผิดชอบในกรณีที่ไม่ได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการ ปกป้อง มูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นครับขออนุญาตกราบเรียน ท่านสมาชิกและท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับท่านประธานครับยังพอมีเวลาอยู่นิดหน่อย
ไม่ เขาให้ถามสองคำถามไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้กำจัดเลย
อ๋อพอยังมีเวลาเหลืออยู่ท่านยังไม่ไม่ไม่หมดสิบห้านาทีขออีกสักนิดเดียวครับขอขอฝากแล้วกันท่าน
เอาฝากฝาก
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมธีรชัยพันธุมาศนะครับ เอ่อ ยังมีอีกสองเรื่องนะครับที่อยากจะขอฝากท่านนั่นก็คือการ อายัด บัญชี ข้อขัดข้องของการอายัดบัญชีเนี่ยบางทีเนี่ย การที่จะโอนเงินต่อไปหลังจากที่ถูกหลอกลวงไปแล้วเนี่ยมันใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีเท่านั้นเอง แต่ข้อขัดข้องของกระบวนการของตำรวจเนี่ยบางทีมันต้องมีการแจ้งความมีการแจ้งมาก ประเด็นอย่างนี้ ท่านเคยคิดหรือไม่ที่จะต้องถ้ามีผิดปกติมีการแจ้งปั๊บอายัดทันทีได้หรือไม่ไม่ต้องรอแจ้งความอย่างเป็นระบบในส่วนนี้ผมฝากอันที่หนึ่ง นะครับท่านไปทำนะครับอันที่สองก็คือว่า ในหลายประเทศนะครับเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับ เวลาเจอ การโทรศัพท์ที่ผิดปกติเข้ามาหลายๆครั้งเขาจะมีระบบ เอ ไอ ที่เตือนเลยนะครับเข้ามามือถือว่านี่คือสแกม ว่านี่คือมิจฉาชีพ ประเทศไทยสามารถทำอย่างนั้นได้ไหมครับ ถ้าเบอร์โทรผิดปกติที่มีลักษณะผิดปกติเราสามารถเตือนคนแบบนั้นได้เลยเพื่อจะทำให้คนกลั่นกรองเบื้องต้นยับยั้งชั่งใจเบื้องต้นท่านทำได้หรือครับผมฝากอีกสองข้อครับ
ครับขอบคุณท่านธีรชัยขอบคุณท่านรัฐมนตรีเชิญเชิญครับ
ขอนิดเดียวครับท่านประธานครับ ประเสริฐ จันทร์ทอง ขออนุญาตตอบนะครับขอบคุณเรื่องอายัดบัญชีเป็นเรื่องสำคัญนะครับ จริงๆแล้วตั้งแต่ที่เราตั้งศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ย เดิมเนี่ยผู้เสียหายต้องใช้เวลาร่วมสามวันในการอายัดบัญชี แต่ขณะนี้เราทำได้เร็วภายในไม่เกิน ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับอย่างไรก็ตามตามที่ท่านธีรชัยได้พูดเนี่ย บางทีเงินมันไปเร็วมากนะครับแค่สิบห้านาที สิบนาทีเงินไปแล้วเพราะนั้นผมถือโอกาสนี้เลยได้ได้บอกท่านสมาชิกแล้วก็หลายๆท่านนะครับบอกว่าถ้าความเสียหายเกิดขึ้นนี่ท่านต้องรีบแจ้งนะครับ ผู้เสียหายบางคนเนี่ย ได้ทอดเวลายาวนานนะครับกว่าจะมาแจ้งต่อสถานีตำรวจหรือแจ้งต่อศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ทำให้การดำเนินการดังกล่าวนี้ไม่ทันนะครับถ้าบอกเราเนี่ย เราจะปิดหรืออายัดบัญชีไว้เลยนะครับภายในหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ ที่สำคัญคือเราจะอายัดบัญชีแถวที่หนึ่ง แถวที่สองแถวที่สามที่เป็นชื่อของบุคคลคนนั้นด้วยนะครับอันนี้เราได้ดำเนินการส่วนขอบคุณในคำแนะนำนะครับท่านแนะนำเรื่องการใช้ เอ ไอ ในการตรวจจับว่าใครเป็นคนดีใครเป็นคนร้ายนะครับเพราะนั้นอยู่ระหว่างการพัฒนาระบบอยู่นะครับขอขอบคุณในความห่วงใยของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ขอบคุณท่านประธานนะครับผมจบคำถามที่สามที่เป็นข้อสังเกตของท่านขอกราบขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีแล้วก็ท่าน ผู้ตอบผู้ถามนะครับต่อไปนะครับ